โอเคครับผมKimiKiriCH กับเกมCounterside นะครับ ก็เป็นเกมที่ผมพูดได้คำนี้คำเดียวว่า ผมหยุดเล่นไปแป๊บหนึ่งเลย แล้วก็โดนเตะออกจาก clan ไป <laughs> ผมก็เลยเข้า clan ใหม่
여 기 있다 보면 너무 느긋해지는 것 같습니다.
ซึ่งมีตัวละครมาใหม่ 2ตัวเลยครับคือ
현장 에선 긴장이 생 명인데요.
นักดาบองค์กรบริหารโลกหนึ่ง แล้วก็ รีซูยอนหรือว่า ถ้าใครรู้จักในนามก็คือเจ๊ เจ๊นั่นแหละ ซึ่งผมกดไป หลายโลมาก ใช้ได้เลยแหละ แต่ผมยังไม่ได้เลย ไม่ตายเหอะผมแต่ผมคนที่ผมจะมาอ่านได้เลยแหละ เดี๋ยวผมเก็บเสียสัก10ตัวแล้วมาเปิดแล้วกัน โอ้ย เกลือชิบเป่งเลย มา เดี๋ยวมาอ่านได้เลยด้วย มาเปิดกาชาเล่นกันโอเค เห็นแล้วมัน โอเค โอ้โห เต็มเลยแม่ง เดี๋ยวค่อยมาเก็บแล้วกัน อ่านในเรื่องต่อดีกว่า วิสั้นอยู่นะ โอเค จะได้ไม่เจ็บคอ 10 บ่าย 3:40 เมืองบุรดาใหม่แห่งกองบริหารโลก กรุงโซลเก่าที่หลบภัย คอร์รัปชัน ยูบิดา คิมโซบิน ฟรีดอมไรเดอร์ CSE ระดับหนึ่ง นี่คือประกาศจากสำนักงาน สำนักบริหารเมืองบุรณะใหม่โดยองค์กรบริหารโลก KS1 มีภัยพิบัติคอร์รัปชันเกิดขึ้นทั่วเมืองในวันนี้ เมื่อเวลาบ่าย 3 นาฬิกา ตามแผนรับภัยพิบัติพิเศษแล้วสำนักงานบริหาร เมืองมีหน้าที่รับผิดชอบในการปกป้องเมืองและควบคุมความสงบเรียบร้อยในของสาธารณะ นอกจากกองกำลังจากรับจ้างฟิลลี่ระหว่าง ฟิลลี่อยู่ระหว่างปฏิบัติหน้าที่ทำลายวัตถุคอร์รัปตามสัญญาจ้างของฝ่ายบริหารเมือง เราขอให้ทุกคนอยู่ในความสงบ และเดินทางไปยังที่ปลอดภัยใน ที่อยู่ใกล้เคียงที่สุดตามคำแนะนำของทหารรับจ้างเหล่านี้ เฮียจะสอนใครไม่ได้เลยเด้อ ยังไม่ได้เลยแหละ ฉันรู้มาว่าเฟสบาเรียรบกวนสัญญาณวิทยุได้นะ น่าจะเพราะแบบนี้แหละมั้ง เวลาคู่กาบาเรียไว้ทำไมนะ วัตถุคอร์รัปไม่ได้บุกเข้ามาจากด้านนอกบาเรียสักหน่อย แบบนี้ทำให้เราเป็นเป้านิ่งอยู่ชัดเลย แถมสถาน บริหารเมืองทำหน้าดูสงสัยด้วย ปกติแล้วอ่ะเดินเวลาไปกินแบบเนี้ยพวกนั้นจะเรียก รวมพลเคาน์เตอร์ทั้งหมดในเมืองตามระเบียบขององค์การบริหารโลกนะ แต่ทางเมืองไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย แล้วดูเจ้าผู้นั้นสิ เจ้า ชาวเมืองทุกคนเข้าแถวไปสองแถวนะถ้าไม่ไปตามพวกเราจะที่จะไปลงโทษได้ทันทีนะ ให้เธอไปไหนที่ไหน เดี๋ยวก็รู้เองนะได้รีบๆไปได้แล้ว รู้สึกเหมือนเป็นนักโทษที่โดนต้อนเข้าค่ายกักกันอะไรเลย มีนาว่าไง ฉันว่าเราต้องหาข้อมูลมากกว่านี้ถึงจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แล้ว อยากดีกับฉันแล้วไปสืบหาความจริงที่สำนักบริหารเมืองอะสำนักบริหารเมืองเหรอ ใช่ทหารรับจ้างว่าได้ถูก ดูผิดปกติจริงๆนะแล้วสำนักงานบริหารเมืองเป็น คนรับผิดชอบเรื่องภัยพิบัติคอร์รัปชันเพราะถ้าไปที่นั่นเราจะได้เบาะแสอะไรบางอย่างแล้วนะ อืม พวกคุณสองคนกำลังวางแผนเสี่ยงตายอะไรอยู่ ทำไมไม่บอกให้ทหารรับจ้าง จัดการวัตถุความแล้วรอที่นี่ดีล่ะ ใช่อยากรู้ ความอยากรู้ให้เป็นมันอันตรายนะก็ได้พี่เพราะว่าเราควรไปที่สำนักงานบริหารเมืองตามที่เธอบอก ยอดเลย คุณไม่ฟังเราเลยเนี่ย ทั้งสองคน ช่วยอะไรฉันหน่อยสิมันไม่ลำบากพวกเธอหรอกนะ อะไรเหรอ ช่วยดึงความสนใจเจ้าผู้นั้นได้ไหมเราจะได้ดีออกจากที่แล้วล่อเข้าไปในสำนักงานบริหารเมือง แค่โจมตีพวกนั้น แบบไม่ทันตั้งตัวน่าจะไม่ยากนะ แค่มันไม่ยากตรงไหนอ่ะ พูดเป็นเล่นน่ะ แต่ได้ว่าเธอเป็นฟรีไรเดอร์จะต่อสู้เพื่อเสรีภาพสิ freedom ต่างหาก freedom นั่นแหละเธอ พวกเธอดูก็ดูออกไม่ใช่เหรอใคร คนพวกเธอน่ะ ก็น่าจะพูดได้เป็นคนไม่ดีแน่ถึงจะเป็นการคาดเดาแต่ฉันว่าเจ้าพูดเนี่ยอันตรายกว่าวัตถุครับอีก แต่ พวกเธอได้ทุนสนับสนุนองค์การบริหารโลกใช่ไหมชีวิตของผู้บริสุทธิ์อาจจะตกอยู่ในอันตรายถ้ามัวแต่ งอมืองอเท้าแบบนี้นะอย่างน้อยเธอก็ควรช่วยอะไรบ้างไม่ใช่เหรอ แต่ถึงคุณพูดถูกแต่มันก็คือเกินกำลังของพวกเราไปหน่อย เหมือนให้เช่าบ้านเลเวลหนึ่งไปบุกปราสาทเจ้ามารนั่นแหละ เธอพูดถูกไม่เห็นไงว่าเราสู้ได้ห่วยขนาดไหนอ่ะ ถ้ายังโจมตีพวกนั้นน่าจะได้ไปถึง5 นาทีด้วยซ้ำอ่ะ ตั้ง5 นาทีเลยล่ะก็เลยผู้ที่ ฮ่านั่นก็จริงอยู่ ไม่ต้องห่วงหรอกเรื่องนั้นหรอก แต่จะให้ผู้เชี่ยวชาญคอยแนะนำเธอเอง แนะนำพวกเราอ่ะหมายความว่าไงล่ะ โซบิน จะให้เธอเป็นผู้บัญชาการช่วยทันทีได้ไหม หาว่าไงนะคะผู้บัญชาการเหรอใช่แน่นะอะไรกัน ใช่แล้วเธอ พาสองคนนี้ไปสร้างความวุ่นวายให้ กับทหารรับจ้างนะดูความสนใจพวกนั้นไป ตอนที่เราแอบหนีออกไปแล้วนะ แบบนั้นมัน คิดว่าจะ work จริงเหรอคะ คือว่าเราไม่แน่ใจว่าเธอดู ไม่แข็งแกร่งขนาดนั้นอะ เธอบุคลิกเหมือนพวกเราเลย อย่าดูที่บุคลิกตัวละครตัวนี้แม่งโหดโหดแบบ เผลอๆพลังต่อสู้เธอเท่ากับพวกเราด้วยซ้ำจริงไหม ไม่รู้อะไรเลยสินะเดวิน นายเป็นเคาน์เตอร์จู่โจมระดับสุดแค่ใหญ่ในบริษัทของคอฟฟินมีฉายามากมายอย่างเช่นที่ได้แห่งการทำลายล้างหรือ ให้ปืนโหดแล้วก็นักทะลวงบังเกอร์อะไรบอลน่ะฮะ ฉันเนี่ยนะ ว้าไม่มีเด็กเลยนะเนี่ยว่าเดี๋ยวเธอท่าทางแข็งแรงจริงแต่ได้เนี่ยดูสายตาอันร้อนแรงนะสิ <laughs> ร้อนแรงร้อนแรงก็ลง ถ้างั้นแผนเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเรื่องการทำลายล้างความปลอดภัยมือนี้อยู่ในมือเธอละ ในมือฉันเหรอคะหมายความว่าความปลอดภัยของเมือง เธออยากปกป้องผู้คนไม่ใช่เหรอ แต่ไม่ใช่เธอนะเธอทำได้อยู่แล้วสมิน ก็แต่ ได้ค่ะพยายามอย่างเต็มที่ค่ะ แบบว่าเอวี่เธอรู้ทางไปสำนักบริหารเมืองใช่ไหมเดี๋ยวตัวไปกันได้แล้วเดี๋ยวสิฉันอยากเห็นนักรบบังเกอร์ฝีมือเหมือนกันนะ ไม่มีเวลาแล้วนะเราคุยเรื่องทีเต็มเผาตัวให้พร้อมโธ่ได้โปรดเถอะฉันอยากเห็นจริงๆได้แล้วนะ เหยียบแต่เราต้องเธอเร็วที่สุดในทีมแล้วเว้ย แล้วคุณปืนโหดควรทำไงดีครับ ขั้นแรกนะ ขั้นแรก ยิงก่อนแล้วค่อยคิดละกัน ลูก เมื่อลูกไฟโปรยปลายก็ว่าอยู่ทำไมลูกไฟโปรยปลาย แม่งกลัวโอ้6 นาฬิกาบนหลังคารถถูกยิงกระจายออกไปทุกคนกระจายกำลังออกไป มีจรวดภาค มันยิงมาทางเราน่าจะเป็นฝีมือยายเด็กนั่น นี่มันบ้าเลยชัดเด็กตัวแค่นี้มีอาวุธหนักขนาดนั้นได้ยังไง มีส่วนเวลาเขาพบไปเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาตอนนี้ยังถอยก่อน มีน่าดูนะสิรถถังโดนยิงกระเด็นขึ้นฟ้าด้วยยอดไปเลยอ่ะ ทำไม่เห็นทำเป็นไม่เห็นดีกว่าไหม เข้าใจไหมถ้าพวกเราเรียกค่าเสียหาย น่ะหมดตัวแน่เงียบไปดีกว่า พอเลยแหละใคร มิซ่อใส่กระสุนสิเร็วเข้า พี่สาวคุณหวคะ หน้าที่ของเราแค่เป็นคนใจเฉยๆนะคะ นี่เปิดฉากทำสงครามชัดๆเลยในตอนนี้เราด้วยศาสตร์นิดๆหน่อยๆมันไม่พอสำหรับเจ้าผู้นั้นหรอก ทุกอย่างเพื่อความสงบสุขและความปลอดภัยของชาวเมืองฉันพร้อมที่จะเสี่ยงชีวิตเพื่อพวกเขาอ่ะมีนายพี่ทุกคนดูฉันให้ดีนะฉันจะปกป้องเมืองนี้เอง โอ้คงไม่ต้องห่วงเลยนะค่ะตอนนี้ทุกคนสายตาจ้องมาที่เราหมดเลยอ่ะ ว้าวพวกนั้นก็ส่งกำลังเสริมมาแล้วล่ะเล่นเอาซะเฮลิคอปเตอร์จู่โจมมาเลยเหรอเนี่ยอยากกลัวไป พวกเศษเหล็กบินได้ไม่น่ากลัวเท่าไหร่หรอกทหารล่ามาต่างหากแต่สิ่งชัยชนะศึกสงครามเนี่ย ทุกคนบุก ช่องของเราไปแล้วเราไม่รอดแน่ โอ้โห โหดจริง เดี๋ยวเทพธิดาแห่งสงคราม จริง จริง ล็อกหนึ่งล็อกหกตอบด้วยล็อกหกของกำลังเสริมศัตรูคือเด็กผู้หญิง3คนพวกเธอเป็นเคาน์เตอร์ พวกนั้นที่ยิงอากาศยาน ยานสนุนจะรู้ร่วงหมดเลยเป็นที่พวกเราต้านไม่อยู่ได้ขอให้ครับผมกำลังเสริม เละ ว้า พวกกระจอกเอ้ยไม่รู้เลยว่าเล่นไฟแข่งกันอะไรอ่ะ แต่ถ้าต่อให้รู้สึกว่าพลังที่แท้จริงมันเป็นยังไง <laughs> มันกลัวจังเลยอ่ะ ฉันว่าเธอสติแตกไปแล้วอ่ะ ถ้าเราโดนฟ้องเรื่องค่าเสียหายนะแต่ว่าคงช่วยอะไรมากไม่ได้หรอก หรือว่าเราควรใช้จังหวะนี้หลบดี เป็นความคิดที่เยี่ยมเลยมิซอแต่ว่าจะว่าเทพธิดาสงครามไม่อยากให้เราเกะกะเธอนะจริงด้วยถ้ารีบดี รายการเมื่อกี้ใครพูดหนีค่ะหนีทหารงั้นเหรอ อ๋อไม่เป็นไรค่ะขอโทษค่ะขอโทษค่ะ นั่นเสียงอะไรนะ พี่สาวปืนโหดดูนั่นสิ วันนั้นบุกมาอีกครั้งแล้วอ่ะ โดนหาที่จริงๆนะเหมือนแมลงเม่าบินเข้าไปเลยถ้างั้นฉันใช้ไฟ จะระบาดพวกแกให้หมดเลย คุณที่ได้สงครามทำลายค่ะดูเหมือนว่ากระสุนจะหมดแล้วค่ะ แต่ คุณจะจัดการทหารได้อยู่แล้วนะจริงไหมที่ได้สงคราม เราบุกเลยได้ไหมคะเออ ทำไมดีล่ะ ฮะทำไมถามพวกเราอะ วันนั้นกระสุนหมดแล้วยิงเลย อ้าวหนีแล้ว คุณพาพวกเรามาซวยไม่ใช่หรือไงหนีไปได้นะแม่จ๋าดูอยากกลับบ้านแล้วก็ กระสุนหมด ปัญหาคือ ฐานะยังเดือดร้อนอยู่เลย หมายว่าถ่ายหนังสงครามไงอย่างนั้นเลยเครื่องบินทำสำเร็จเกินคาดไปนะแต่เรื่องสำคัญกว่านั้นก็คือ ทำไมเราต้องใส่ชุดบ้าๆนี่ด้วย ยะ ว้าวเดียวจุดตรวจได้พอชุดนี้เลยอ่ะแต่นั้นก็ด้วยอะ แค่เราใส่ชุดนี้พวกนั้นปล่อยให้เราเข้ามาโดยไม่ตรวจสอบไอดีด้วยซ้ำนี่มัน สถานการณ์ฉุกเฉินไม่ใช่เหรอ แล้วพวกบ้ากามที่ไหนไม่ใช่ตายไปเครื่องแบบ PR องค์กรอะไรเนี่ย เมื่อนี้มันบ้ากันไปหมดแล้ว ทำไมพูดแบบนั้นล่ะฉันว่าน่ารักดีออกนะ ใช่น่ารักน่ารัก แม่งเอ้ยดูสิไม่ได้หูก็ตายกระดุกกระดิกด้วยดุกดิกดุกดิก ออกไปคนหน้าฉันเลยนะ โถนุ่งไม่มีหน้าไม่ใหญ่ เล่นกับเราเหรอแง่แง่ อัดอยู่ไหมถ้าไม่อัดตูร้องไห้นะตูเจ็บคอเหมือนกันนะ นี่ใคร อยู่ตรงนั้นน่ะ มีอะไรมีดาทำไมหยุดดื้อๆอย่างนั้นน่ะ อย่าให้สอนวิธีกระดูกเปล่าไม่ใช่อยาก แต่ฉันอยากได้ยินเสียงอะไรสักอย่างเธอดีนะเสียงเหรอ คือ มีใครอยู่ข้างนอกหรือเปล่าช่วยฉันทีสิไม่ได้หรือว่า มันมาจากห้องนี้แหละ อะไรนะ ช่วยดูถูกมากับเก้าอี้ ขอบคุณสวรรค์ช่วยแก้มาทีสิเอ๊ะพี่กันนะ สองคนฉันอยู่บนสวรรค์แล้วเหรอ ไม่ใช่ยังพูด โอ้ยขอบคุณนะ โอ้ พี่คริสเลดฟิลเดียวคริสเลดฟิลเจนึกว่าไม่รอดซะแล้วขอบคุณพวกเธอจริงๆนะ คุณเป็นใครนะ ไม่ได้โดนมัดอยู่ดีที่อ่ะอ๋อฉันเสียไม่ได้จริงเลยขอแนะนำตัวก่อนสิ ชื่อจอห์นเมสันเป็นทหารรับจ้างอย่างที่เธอเห็นนะ ทหารรับจ้างเหรอคุณคงไม่ใช่ทหารรับจ้าง จ้างฟิลลี่อะไรนั่นใช่ไหมอ๋อไม่มีทางซะหรอก เธอรู้จักพวกมันด้วยเหรอ ใครไม่รู้จักล่ะตอนนี้พวกมันเพ่นพ่านเต็มเมืองไปหมดเลย อะไรเหรอ ฉันเพิ่งโดนจับมาไม่นานนี่เองพวกมันลงมือเร็วไม่ใช่เล่นเลย ลงมือเร็วไปเขาว่าไง เธอคุณดูออกใช่ไหมว่าเจ้าพวกนั้นน่ะไม่ใช่ทหารรับจ้างทั่วไปจริงๆแล้วอ่ะคุณรู้ว่าพวกมันเป็นผู้ก่อการร้ายมากกว่าผู้ก่อการร้ายอ่ะ ใช่ มีคนละจ้างฉันให้สืบแผนการเจ้าพวกเนี่ยแต่โชคร้ายถูกจับได้ฉันก็เลยโดนขังอยู่ที่เนี่ย ถ้าไม่มีพวกเธอสองคนฉันโดนฆ่าไปแล้ว ฉันเป็นหนี้เป็นชีวิตพวกเธอแล้วล่ะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ มีผู้บริสุทธิ์ต้องการความช่วยเหลือเราต้องช่วยเป็นธรรมดาแต่คุณรู้หรือยังว่าพวกมันวางแผนอะไรไว้อะ แล้วแผนนั้นเกี่ยวกับภัยพิบัติครับ เกิดขึ้นข้างนอกหรือเปล่า ภัยพิบัติครับเหรอ อยู่วัตถุครับพวกโผล่เมืองใช่ไหมแต่ที่มีเครื่องยับยั้งเมืองที่ทำงานอยู่ใช่คุณรู้ยังไงน่ะ อย่าได้คิดไว้เลย นี่ไม่ใช่ภัยพิบัติครับหรอกนะ วัตถุครับพวกนั้นน่ะทหารรับจ้างเฟรลี่เป็นคนเรียกออกมาอีกอะ เจ้าพนักงานวัตถุครับบอกว่าไปได้ด้วยเหรอมันมีอุปกรณ์ที่เรียกเครื่องกำเนิดโซเนี่ย โซแนนพาวอีเทอร์เนียมอยู่ ซึ่งจริงๆแล้ว คนคิดทฤษฎี การทำงานคือพี่ชายของฉันเอง คือได้ควบคุมวัตถุครับได้ในระดับหนึ่งเลยนะเครื่องกำเนิดโฟ เรโซแนน พันส์อีเทอร์เนียมเหรอ เหมือนกับตอนนั้นเลย มีดาเธอรู้จักอุปกรณ์พวกนี้ด้วยเหรอ ไม่รู้เหมือนกันแฮะ อะไรจำผิดนะ เจ้า พวกมันสร้างช่องเล็กๆระหว่างมิติเพื่อวัตถุขอรับระดับต่ำผ่านเข้ามาได้จะได้ใช้เครื่องกำเนิดเรโซแนนพลัสโอล่อให้พวกมันมาที่นี่ งั้นสำนักบริหารเมืองร่วมมือกับพวกมันด้วยเพราะงั้นแค่เนี้ยง่ายดีเด้อ เข้าใจนะเรื่องเป็นแบบนี้นี่เอง แล้วเราควรทำไงล่ะ ถ้าสำนักงานบริหารเมืองเมื่อเบื่อพวกมันแล้วอ่ะถึงหนีออกจากเมืองได้ก็คงไม่มีใครเชื่อเราอยู่ดีนะ ไม่เป็นไรยังไงเราก็ต้องออกจากเมืองให้ได้ก่อน แต่ ตอนนี้ไม่มีเวลาเดี๋ยวฉันอธิบายให้ฟังทีหลัง ตราบใดที่เราได้ข้อมูลไปส่งลูกค้าได้ที่เหลือพวกเขาจัดการได้อยู่แล้ว ลูกค้าของคุณท่าทางใหญ่น่าดูเลยนะงั้นเข้ากับสำนักงานบริหารเมืองได้อ่ะพูดแบบนั้นก็ได้นะ ว่าแต่รีบไปกันดีกว่าไม่งั้นเมืองนี้ไม่รอดแน่ แต่เราไปไม่ได้อยู่ดีอะเพราะตอนนั้นเมืองโดน phase barrier อะไรนั่นล้อมไว้หมดเลยทั้งเมืองเลยเหรอ ว้ายถ้า phase barrier ขนาดใหญ่ขนาดนั้นเรียกว่ากระดับไปโดยสกัดพลังงานของแกรนด์สตาร์เพเซอร์แน่ๆวิธีเดียวนั้นที่ควบคุมระบบอีเทอร์เนียมระดับสูงนั้นได้ แต่ว่าเราทำลายหน่วยสกัดพลังงานได้ phase barrier ก็จะหายไปสินะ ใช่ โอเคครับมีคนเข้ามาในห้อง <laughs> น้องเข้ามาโอเคใช่ควรเป็นอย่างนั้นแหละ ว้าวยอดเลยคุณทหารคุณรู้เรื่องพวกนี้ได้ไงอะ ดูจากหน้าตาแล้วนึกว่าคุณเป็นพวกขาดูอย่างเดียวซะอีก อ๋ออย่าดูถูกฉันกันสิ ไม่งั้นเธอจะเสียใจนะ ใช่ไม่ ไปถามทหารรับจ้างที่ไหนก็ได้ใครๆก็รู้จักจอห์นเมสายทหารรับจ้างอาชญาทั้งนั้นทั้งนั้น เธอไม่เคยได้ยินชื่อฉันมาก่อนเลยเหรอ ก็ไม่นะไม่เคยเลยค่ะ เออ ไม่ <laughs> เป็นไรหรอกใช่คือค่ะเราได้รู้จักคุณแล้วแค่นี้ก็พอแล้วแต่ไม่ได้ทำให้ฉันรู้สึกดีเท่าไหร่เลยนะ เอ้ยเอาไงต่อดีคะมีนา ทำอะไรเครื่องยับยั้ง ฝ่าบารีออกไปอะนะ เราต้องมีกำลังเสริมอะ กำลังเสริมเหรอ นี่มีนาพูดโซบินสถานการณ์เป็นยังไงบ้าง โอ้สวัสดีค่ะคุณมีนาเออพี่สาวปืนโหดยังอุตส่าห์ไม่ได้ค่ะ หาทำไมล่ะไปถึงวิทยุสื่อสารของโซบินอ่ะเออพวกเรากระสุนหมดก็เลยหนีออกมาค่ะ แต่บังเอิญเจอคลังกระสุนภาคสนามของทหารรับจ้างพวกนั้นพอดีอ่ะเออแล้วทีแล้วกระสุนพวกนั้นพี่สาวมือโหดก็เธอก็เออ ไปซะพังไปซะพังไปหมด ฉันวาระสวะอย่าพูดแก่ด้วยไฟ กับลูกตะกั่วเอง รีบเตรียมกลับมาหยุดเธอได้แล้วนี่มันหายนะชะมัดอ่ะช่วยฉันที่ SOS ไม่ได้ไม่ได้ เออเออถ้าอย่างนั้นก็เยี่ยมเลย แต่แล้วนี่มันบ้าชัดเดี๋ยวก่อนว่าไงนะ เมื่อกี้คุณว่าไงนะ เรากำลังทำลายเครื่องยับยั้ง จะได้ออกจากเมืองนี้ได้สักที บอกให้เดือสงครามละลายร้านด้วยว่าเรามีของย้ายเธอพังไปพังแค่นี้นะ เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิเดี๋ยวก่อนเฮ้ยอยากอยู่ที่นี่แล้วอ่ะ มีนา เรียบร้อย สันดานที่แท้จริงโอ้โหโอ้โหโอ้โห ดีทางนี้พวกเธอดูไม่แย่เท่าไหร่ดีดีใจยังที่คนปลอดภัย ไม่เอาแล้วอ่ะอาวุธหนักนักทะลวงบังเกอร์ฉันเกลียดที่สุดเลยอ่ะรถถังคันแรกผ่านไป คันสองคันสามก็ค่อยผ่านไป เออสาวน้อยพวกเธอโอเคไหม นี่มันสัญญาณเริ่มต้นของภาวะ PTSD นะ เออเป็นเพราะเจ้าพวกบ้าเฟรนลี่นั่นแหละ จะเป็นใครก็ไปซะอีก น่าเสียดายแต่ทำไมเธอคนนั้นถึงจ้องมาที่ในตาน่ากลัวอย่างนั้นอ่ะเออไม่แน่ใจเหมือนกันแฮะ มีนา หือ แต่กำลังตามหาพวกเธออยู่เลยมีนาขอบใจมากเลยเออขอบคุณงั้นเหรอ ใช่ที่ฉันนับได้เพราะเธอเชื่อมั่นในตัวฉันนะนะคิดว่าสมัยชาตินี้คงไม่ได้เป็นคนที่กลัวแบบนี้ตลอดไปแต่ตอนนี้ฉันเชื่อมั่นในตัวเองเต็มเปี่ยมเลยแหละพยายามที่ทำให้ดีที่สุดและรวมบังเกอร์ที่เก่งที่สุดในโลกไม่ทำให้เธอผิดหวังอ๋อยอดเลยงั้น ฉันจะเอาใจช่วยนะ มีนาบอกน่ากลัว แต่ถ้าถามใครว่าอย่าบอกว่าเธอเป็นคนทำให้เธอ ฉันเป็นคนที่ทำให้เธอเป็นแบบไหนนะ ว้าวหรือก็ได้ต้องถ่อมตัวอีกอ่ะแต่ว่าฉันได้เครดิตคนเดียวแบบนี้มันไม่ยุติธรรมหรอกนะไม่เป็นไรหรอกจ้าไม่เป็นไรฉันไม่ถือสาหรอก คิดซะว่าเป็นความรักเล็กระหว่างเราสองคนแล้วกันนะโอเคไหม อืมคุยแล้วก็ได้จ้า ที่พวกเธอคุยกันเสร็จหรือยังอะ รีบไปกับเธอก่อนที่พวกมันจะมาเธอยับยั้งอยู่ใกล้แล้ว สันดานที่แท้จริง นี่นะเหรอเครื่องยับยั้งอะใหญ่กว่าที่คิดไว้อีกได้น่ะแต่รู้มาก่อนคือเจอ รู้มาว่ามีคนเจอ artifact ขององค์กรบริหารโลกในอดีตเลยนำมาใช้เป็นระบบศูนย์กลางนะแต่เทคโนโลยีสาบสูญขององค์กรบริหารโลกสมัยก่อนเท่านั้นที่สามารถสกัดและควบคุมพลังงานอีเทอร์เนียม กำลังสู่ปริมาณมหาศาลขนาดนี้ได้ถือยัง ถืออยู่ในขั้นทดลองแต่ได้ยินว่าพวกเขาติดตั้งระบบพวกนี้ในเมืองทุกแห่งหลังจากวิเคราะห์ซ่อมแซมเทคโนโลยีพวกนี้สำเร็จองค์กรบริหารโลกในอดีตงั้นเหรอ ไม่เคยได้ยินเหรอคะองค์กรบริหารโลกในอดีตนะไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องเล่าก็ดีละหัวหน้าของเธออธิบายให้ฉันฟังแล้ว เธอบอกเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้ององค์กรบริหารโลกในอดีตสินะ ใช่ค่ะที่ยินมาเป็นเรื่องปกติเรื่องจริงนะคะ นี่บอบลง มีดาเป็นไรหรือเปล่า นั่นอะไรด่ะ ทหารรับเจ้าเฟลลี่ เร็วไม่ใช่เลยเลยพวกมันตามเราทันแล้ว ศูนย์ใหญ่ผู้โหลดพวกมัน เราจะพวกแล้วพวกมันอยู่ในเครื่องยับยั้งขอกำลังสนับสนุนเดิม ศูนย์ใหญ่กำลังเสริมไปเดี๋ยวนี้ แต่ประเมินความสามารถของพวกนั้นแล้วกว่าจะกำลังเสริมจะไปถึงปกป้องเครื่องยังไม่ทันได้ ดังนั้นเราขออนุญาตไปเกิน โปรโตคอลสกัดกั้นไว้ได้ รับทราบ โปรโตคอลสกัด กั้นเดี๋ยวนี้กองทัพพิเศษปฏิบัติการได้ เดี๋ยวนะมัน ตอนนี้ขึ้นมีอะไรกัน โอ้ แล้วเป็นตัวอะไรเนี่ย เออสัตว์ประหลาด ทีแรกก็หนังสงครามคราวนี้หนังผีแหละเนี่ย ฉันพาฉันออกไปที่ชอบแกงนี้จังวะ มนุษย์กลายเป็นวัตถุคอรับกันเหรอแต่ว่าโซบินพวกมันเหมือน demon ที่เคยเจอก่อนเลยโซบิน อ๋อทำไมกัน ทำไมถึงอยู่ที่นี่ได้ไม่จริง แต่ขอโทษยกโทษฉันเถอะ โซบินโซบินเป็นไรอ่ะตั้งสติหน่อย ฉันไม่ดีอีกแล้วอ่ะ แต่อย่าให้ฉันทำลายเครื่องสกัด อะไรอะไรก็ได้ยกเว้นมันได้โปรดเถอะไม่เอาเครื่องสกัดพลังงานนะขอร้องละ มีเพื่อนเธอเป็นไรไปเด้อ ไม่รู้แหละจู่ๆผีเข้าอะไรตอนนี้เนี่ย งั้นเอาไว้ทีหลัง มาตัดการโพสตูก่อนแล้วกัน โอเค อิโซ อิโซอากิ ดูแลโซมินแทนฉันด้วย แล้วตัวข้างหลังเฉยๆก็ได้แค่ให้เจอปลอดภัยก็พอโอ้ได้เลยค่ะ เรื่องนี้แย่สับไปด้วยเองเอวี่ยังสู้ไหวไหม สบายมากสั่งได้เลย เยี่ยมเอาไงต่อคุณทหาร แผนยังเหมือนเดิมแล้วนะ เอาละป้องกันพวกมันทำลายเครื่องยับยั้งแล้วออกไปจากเมืองนี้ซะจากนั้นทำลายล้างทุกอย่างเลยใช่ไหม ระวังตัวด้วยล่ะ เจ้าตัวประหลาดพวกนั้นไม่ใช่วัตถุประดับทั่วไปนะพวกมันร้ายกาจมากอย่าประมาทล่ะ สันดานที่แท้จริง เราทำลายเครื่องยับยั้งสำเร็จแล้วเอาไงต่อดีล่ะคุณทหารจอดเลยดูเหมือนว่าพวกมันถอยไปแล้ว ฉันเอารถบรรทุกมาด้วยจอดแถวนี้แหละ เดี๋ยวออกจากเมืองก่อนที่พวกมันจะแห่กันมาที่นี่เตรียมตัวให้พร้อมล่ะ อย่าลืมเพื่อนเธอล่ะ อ๋อจริงด้วย โซบินเป็นยังไงบ้าง เหมือนเดิมเลยค่ะ เธอเหมือนเราแต่โทษที่ตัวเองหนีจากอะไรสักอย่างโซบินได้ตีเลยโซบิน ขอโทษจะขอโทษที่เดี๋ยวออกมาโซบิน บอกมีนะเธอเป็นอะไรไปนะ ตอนนี้เธอไม่แล้วเวลาออกจากเมืองแล้วค่อยคุยกันนะ ได้ไหม เอาล่ะทุกคนรีบโดดตาม รีบ ทุกคนต้องหนีแล้วรีบ ตามคุณทหารไปเลย ฉันดูแลโซบินเอาเดี๋ยวเข้า อ๋อได้เลย อย่าทิ้งฉันไว้ เอาล่ะ เอบี้หยิบอะไรขึ้นมาน่ะเจออะไรซากงั้นเหรอ อ๋อไม่มีอะไรเหรอ แค่อยากหาอะไรติดไม้ติดมือเป็นที่ระลึกอะเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเข้าเถอะถ้าวิจัยตัวประหลาดอะไรพวกนั้นอีกแล้วก็ได้เธอใจร้อนจริงเลยนะมีนา เออ ไม่ตัวละครที่หักหลังเราบ่อยนี่เยอะจังเลย ก็สำหรับคลิปก็จะเป็นแค่นี้ครับก็สำหรับ EP 2 Act 2นะครับก็จบไปแล้วนะครับก็สำหรับคลิปนี้ โอ้ไม่ ก็เบอร์ไปนึงก็สำหรับคลิปนี้ก็จบไปแค่นี้ครับบ๊ายบายที่อยากเจอกัน next year นะครับ ใช่กิจกรรมกาชาใหม่ผมลืมพูดได้ไงเนี่ยกิจกรรมกาชาใหม่มันมีอะไรนะ เจดี้แล้วก็ในองค์กรบริหารโลกก็ ถ้าผมเลือกใครแล้วก็ผมเลือกนี่ เจ ลีซูยอนตอนสาว ความจริงเจ๊ก็คือแป๊บนึงนะ เจ๊คือคนนี้ แป๊บนึงนะ อันนี้คือในเรื่องในอดีตนะครับ ขอ ตัวกองที่เป็น SR คือเจดี้นะครับ นี่ ตอนที่ร่างปัจจุบัน นี่คือเราร่างปัจจุบัน ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็จบไปแค่นี้ครับบ๊ายบายเจอกันในคลิปนะครับ ก็ บ๊ายบาย
ありがとう、君がいてくれて本当よかったよ。どんな時だっていつも笑う。